สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้ว พาม่วนนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งสวนข้างบ้าน ดูต้นกล้วย ปลูกใส่กระถางพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ออกหน่อเฉยเว้ย น้อยๆ หนึ่งก็ออกหน่อบัดทีนี้ กล้วยด่าง กล้วยด่างนะคะ ออกหน่อหลายแต่บัดทีนี้ อันนี้อะโวคาโด มึงดู อยู่ในกะละมังคือกันจ้า มันก็ขึ้นสูงอยู่เด้ <laughs> จะเป็นหมากคาอันกะละมังนี่บ่จั่งว่า หมากหุ่งก็บ่งาม กูดของยองอยู่พี่น้อง ขี้ร้ายขี้เหร่แท้ มึงดู <laughs> พู้น ต้นผงชูรสนั่นน่ะ มาขึ้นสูงกะด้อกะเดี้ย อันนี้ก็มัน ตั้งแต่ข้อยเอามาปลูกบ่ หรือจั่งใดอันนี้ ขึ้นว่าซั่น <laughs> ผักผงชูรส เพราะว่าขึ้นกะด้อกะเดี้ยสูงซา <laughs> หลาย โอ้โห โอ้โห ถ่ายสิคะพี่น้อง หมากอีหยังพี่น้องว่านี่ อยู่บ้านข้อยก็ต้นน้อย ยังบ่หลาย เป็นน้อยๆ แต่พอได้กินอยู่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ อันนี้ข้อยเฮ็ดง่ามันหักเนาะ กิ่งมันหัก <laughs> ง่ามันโค้งลงมา ย้านไปบ้านเขาเจ้า โอ้ หลายอยู่พี่น้อง เป็นตาสะออนมันอยู่เนาะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้มันสุกแล้ว เพิ่นว่ามันเป็นยา พ่อใหญ่อันนั้นลาวเป็นถุงลมโป่งพองว่าซั่น ลาวละไป โอ้ย หล่น ลาวละไปนอนอยู่ใต้ต้นมันอยู่วัดว่าซั่น ลาวว่า ว่าหมากอิหยังเขาเจ้าก็บ่ฮู้จักเนาะ ผู้อันนั้นก็บ่ได้ บ่ฮู้ ก็เลยมีผู้มาบอกว่าหมากม่วงหาว ลาวก็ว่า ห้วย มันเป็นยาตั๊ว ลาวว่าหมากม่วงหาวในนิทานเนาะ ในนิทานเรื่องไอ้พระรถเมลีเนาะ กินหมากม่วงหาว มะนาวโห่ มันเป็นยาตั๊ว ลาวว่า ลาวก็กินลองเบิ่งห้าหกหมาก ลาวเป็นถุงลมโป่งพองนั่น มันเป็นเสลดติดคอหลาย ขากบ่ออกว่าซั่นเถาะ ติดคอ แล้วลาวเอามากินห้าหกหมาก ลาวนอนตื่นขึ้นมา ลาวว่าลาวขากสำบาย ลาวก็เลยเอามาปลูก ขยายปลูก ลาวเฮ็ดน้ำหลายอย่าง น้ำไอ้หมากม่วงหาวน่ะ แก้สารพัดโรคแล้วลาวว่า ดีดี คันมันดีจั่งซี้ เฮาก็เอาไปกินตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบเชื่อมก็ได้ เฮ็ดแบบเฮ็ดน้ำก็ได้จั่งซี้นะ สรรพคุณมันก็หลายอย่าง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ